สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CABINSTAY นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรีวิว นะครับ เตียง cot นะเป็นของ Jakelah นะครับชื่อว่า jakelah j.Cot นะครับแล้วก็มีเต็นท์มา ให้ดูนะครับ ด้วยนะเป็น jakelah j.Cot เต็นท์นะอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวให้ดูทุกไซส์เลยนะของ J.Cot Jakelah ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ cot ของ Jakelah นะครับเขามีด้วยกันถึง3ไซส์นะก็จะมีไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ไซส์ W ครับ ก็จะเรียงไปเลยนะเล็กไปใหญ่นะครับวันนี้เอามาให้ดูทุกตัวนะแต่ว่าก่อนเริ่มไปดูนะเดี๋ยวฟุกจะมาสอนวิธีประกอบให้ดูก่อนนะครับสำหรับกระเป๋านะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะก็จะเหมือนกับว่ามีสายนะ เอาไว้ห้อยสะพายอะไรอย่างเงี้ยครับนะ เป็นทรงกระบอกนะครับ ดูแบบว่ากระทัดรัดนะแล้วก็พกพาค่อนข้างง่ายเลยครับแบบนี้นะส่วนสีของกระเป๋านะครับเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัว cot ข้างในนะผ้า cot กับกระเป๋านะสีเดียวกันนะครับซื้อสีไหนได้สีนั้นนะสำหรับคนที่จะใช้เตียง cot นะครับก็แนะนำให้มีกาวชีตนะ คราวนี้เวลาเรามีกาวชีต cot นะเรากางเตียงบนนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถตอนกางเตียงแล้วอะเรายังสามารถเอาของวางไว้ใต้นี้ได้ด้วยนะครับ ก็กาวชีตที่เราใช้วันนี้จะเป็นกาวชีตของ CABINSTAY นะครับก็มีไซส์ ให้เลือกอยู่2ขนาดนะก็คือมีไซส์2เมตรกับ2เมตร20นะครับก็เลือกเอาได้นะสามารถไปกดได้ที่ตะกร้าด้าน ซ้ายมือของทุกคนนะครับพอเรามีปุ๊บเราก็ปูนะเราก็ กาง cot ได้เลย เดี๋ยวให้ดูนะว่ามีอะไรให้บ้างครับสำหรับในกระเป๋าเขาจะมีผ้า cot มาให้นะครับ แล้วก็มีคาน3ชิ้นอันนี้เป็น เสาที่ใส่ผ้าอีก2ชิ้นครับ ส่วนขาเนี่ยเขาจะมีให้ทั้งหมด6ชิ้นครับ3ชิ้นจะเป็นแบบขาล้วนๆนะครับอีก3ชิ้นจะเป็นขาที่มีตัวกดให้เปิดแบบนี้นะอย่างนี้ นะครับเริ่มจากนะครับ ให้เราหยิบขามาอย่างละชิ้นนะครับก็จะมีขาที่มี ตัวสีเงินๆอันนี้กับตัวที่ไม่มีนะแล้วก็คานสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยนะ เอามาใส่นะครับประกอบอย่างนี้ นะอย่างนี้ นะครับแล้วก็กดเข้ามา กดให้ไอ้ตรงเนี้ยมันกึกลงไปนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ1อัน อันนี้ครับเนี่ยถ้าเราใส่ไปปุ๊บนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เราต้องกดให้มัน เนี่ยเห็นปะให้สีขาวมันโผล่มา เสร็จแล้วนะครับเราเอา ขา พักรอไว้ก่อนมาประกอบตัวผ้ากันนะครับสำหรับผ้านะครับให้เราดูนะมันจะมีมุมด้านหนึ่งมันจะเป็นทึบเลยเห็นไหมครับทุกคน นี่ด้านทึบ กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็น หูแล้วก็เป็นรูให้ใส่นะครับเราต้องใส่ด้านนี้นะมันใส่ได้แค่ด้านเดียวนะ เสานี่ก็แค่ประกอบแบบนี้นะครับ ข้างในมันมีเชือกยางยืดอยู่แล้วนะ ให้เราเสียบลงไป เสียบลงไปปุ๊บจนสุดนะครับตรงนี้นะแล้วก็ดึงเอามือดึงนี้แล้วก็ยัดเข้าไปแค่นี้ครับ ทำแบบนี้สองข้าง ต่อไปนะครับหยิบขามาข้างหนึ่งนะครับกดปุ่มบีบอย่างนี้นะตัวสีเงินตรงนี้บีบแล้วก็ดันขึ้นออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วเอาด้านเนี้ย เริ่มจากด้านที่ยังไม่มีปุ่มเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นร่องเห็นไหมครับ นี่ตรงเสานี่ก็จะมีตัวยางยืดแบบนี้นะตัวเป็นวงยางเงี้ยให้เป็นร่องเราก็ใส่เข้าไปให้ตรงร่อง แล้วก็ ยกมาใส่อย่างนี้ตรงนี้ก็งัดขึ้น แบบนี้ ใส่เข้าไปให้ตรงร่องเหมือนกันแล้วก็กดลงมา ฮึบแค่นี้ครับเสร็จแล้ว นะ เราทำแบบนี้นะครับ ทุกขาเลยอันนี้พอมันเป็นอย่างนี้แล้วปุ๊บ เราก็เกี่ยวอย่างนี้ได้เลย ตัวด้านข้างอ่ะมันจะไม่มีห่วงยางแล้วนะใส่เข้าไปได้เลยครับ โอเคเสร็จแล้วครับทุกคน ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ W ก็คือใช้ วิธีการประกอบเหมือนกันหมดต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรารอเอาทุกตัวนะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูกันอีกทีนึงครับ ก็นี่คือเตียง j.cot ทั้งหมดนะครับที่เรามาให้ดูนะ ก็จะมี3ไซส์นะครับ3สีนะจริงๆต้องบอกว่าสีมันมีมากกว่านี้นะครับ สีผ้าสีโครงข้างล่างเนี้ยมันมีหลากหลายมากมายนะทุกคนก็ไปติดตามดูเอาใน เว็บไซต์หรือว่าทักไปหาร้านแคมป์วันเขาได้นะครับเดี๋ยวฟุกจะทิ้งพิกัดไว้ให้ทีท้ายคลิปนะ จะให้ดูทีละตัวครับ ก็สำหรับไซส์นะครับก็จะมีไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ W นะครับก็จะมีขนาดและน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับ ไซส์ M เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 190 เซนและมีความกว้างอยู่ที่ 68 เซนครับมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.9 กิโลไซส์ L นะครับจะมีความยาวที่ 210 เซนและมีความกว้างอยู่ที่ 70 เซนนะจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 4.5 กิโลครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยไซส์ W เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 210 เซนเท่ากับตัวไซส์ L นะครับแต่ว่าความกว้างเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 80 เซนเลยนะเหมาะคนตัวใหญ่ๆนะครับน้ำหนักเขาจะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 4.6 กิโลนะจะไม่ค่อยต่างจาก ไซส์ L เท่าไหร่นะน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาประมาณขีดเดียวเท่านั้นเองครับสำหรับผ้าของ jakelah j.Cot นะครับทุกตัวทุกไซส์นะครับก็จะเป็นผ้าชิ้นเดียวกันก็คือผ้า 900D PU นะครับ ตัวนี้ส่วนขาโครงด้านล่างนะเขาก็จะเป็นโครงอลูนะครับเดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ สำหรับผ้า 900D นะครับก็ บอกเลยว่า เป็นผ้าที่หนานะครับมากๆนะนอนนะ ลองนอนเทสดูแล้วนะไม่ยุบนะครับลองนั่ง2คนก็ยังไม่ยุบนะตัวนี้เขาจะเป็นผ้าเหมือนกับต่อมานะครับเนี่ย ต่อจากด้านข้างนะครับตะเข็บเขาเดินตะเข็บคู่และมีตรงกลางท่อนหนึ่งนะไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้มันเป็นเทคนิค ของเขานะทุกคนเราไม่รู้ว่าเป็นเทคนิคการรับน้ำหนักแบบไหนนะครับบอกเลยครับว่า ตั้งแต่ฟุกนอนมานะ เทียบกับเตียงของแพนโฟตี้นะครับกับ jakelah นะ แพนโฟตี้ยังมีความ ยุบมากกว่านะครับทั้งที่ตัวนั้นเป็นผ้า 1000D นะถ้าจะไม่ผิดแต่ว่าของ jakelah เนี่ยมีความแน่นกว่าเยอะเลยนะครับ นอนสบายนะไม่ปวดหลังด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคานกลางตรงนี้ที่เขาทำมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็โครงก็ดูแข็งแรงมากนะเดี๋ยวดูข้างบนก่อนข้างบนตรงนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับเป็น เหมือนลาเบลอันใหญ่ๆนะอยู่ตรงกลางครับ และบนหัว ของตัวเตียงก็จะมีสกรีนแค่คำว่า jakelah ริมๆเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยนับเรียบๆนะ และเดี๋ยวเรามาดูโครงด้านล่างกันครับสำหรับโครงเขาเนี่ยเป็นโครงอลูนะเป็นของ DAC นะครับทุกคนลองดูนี่นะเนี่ยเขาจะมีสกรีน DAC เลยนะ DAC เนี่ยคือโรงงานผลิต โครงอลูที่มีน้ำหนักเบาและก็แข็งแรงที่สุดในโลกได้เลยนะครับขาด้วยนะครับโครงทุกอย่างนะเป็นของ DAC หมดเลยนะครับ ใต้นี้ก็อย่างที่บอกนะมันจะมีรูฟุกว่าน่าจะเอาไว้ใส่พวกอ c เซสซอรี่เสริม ในอนาคตหรือว่าตอนนี้อาจจะมีออกมาแล้วก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนส่วนตรงนี้อยากให้ดูครับตรงนี้ครับเป็นตัวแป๊กเห็นไหม เนี่ยก้ามปู ตรงนี้ไว้ทำอะไรเอาไว้เวลาเราเอา J-Cot 2ตัว ต่อกันครับ แล้วก็ติดแป๊กนะต่อกันได้ไปเรื่อยๆนะเป็นเตียงคู่นะ เวลาเรายกไปไหนมันก็ไม่เลื่อนนะยกไปด้วยกันไปไหนไปด้วยกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาตัวนี้เดี๋ยวฟุกจะลองต่อให้ดูนะ เราเอาตัวเล็กนะครับมาต่อ ปึ๊ก นี่ แต่คราวนี้ทางอีกฝั่งหนึ่งมันจะต่อไม่ได้เพราะว่านี่มันคนละไซส์กันเห็นไหมนะทุกคนนี้มันต่อไม่ได้นะแต่ฟุกต่อให้ทุกคนดูคร่าวๆเฉยๆนะว่าถ้าเราใช้ ที่มันเป็นขนาดเดียวกันนะครับมันก็จะต่อได้นะก็เป็นฟังก์ชันอีกเล็กๆน้อยๆที่เขามีมาให้นะครับ ส่วนขาของเขาเนี่ย ทุกคนจะ สังเกตได้ว่าขาเขาอ่ะมันไม่เหมือนใครจริงๆนะที่เราเห็นเมื่อกี้ ฟุกทำงี้ดูเนี่ยด้วยขาแบบนี้นะครับทุกคนข้อดีของเขาคือมันสามารถ ทนกับพื้นที่แบบมีความยุบอะ ปกติเราเห็นขาของ เตียงอะมันจะเป็นท่อนๆนะครับใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เขาเป็นแบบเป็นแบนเป็นสามเหลี่ยมเอาง่ายๆว่า ใน เตียง cot ทุกตัว ไม่มีใครขาเหมือน jakelah นะและขาแบบนี้นอนแล้วมั่นคงมากๆนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะมีความสูงแค่ระดับเดียวเลยนะ จะปรับระดับไม่ได้ บาง cot บางตัวของแพนโฟตี้อย่างเงี้ยเรายังเอาขา ปรับให้เป็น cot เตี้ยได้ใช่ไหมครับ หรือว่าของแบรนด์อื่นๆก็แล้วแต่แต่ jakelah ไม่ได้นะแต่ฟุกว่าส่วนมากคนใช้ cot ก็จะต้องนอนที่ความสูงระดับหนึ่งซึ่งตัวนี้ความสูงจากพื้นถึงที่นอนมันอยู่ที่36เซนติเมตรนะฟุกว่า ถ้าใครที่คิดว่าไม่ได้จะนอน พื้นราบอยู่แล้วนะ ถ้าจะนอนพื้นราบก็ใช้ที่นอนธรรมดาก็ได้นะ แต่เราจะนอน cot เราก็ต้องใช้ความสูงเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยแหละไม่มีปัญหานะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวฟุกจะมานอนให้ดูนะครับว่านอนแล้วเนี่ย ตัวเรากับขนาดเตียงอยู่ที่ประมาณไหนเหลือหน้าที่เท่าไหร่นะครับฟุกสูง180เซนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคนสูง180เซนอ่ะจะนอนแล้วเป็นไงและเดี๋ยวฟุกจะให้น้องแนนมา test ด้วยครับน้องแนนเนี่ยสูง160เซนนะต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ฟุกใช้จริงๆตัวปกติคือตัวเล็กสุดเลยนะก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือไซส์ M นะอีกทีนะตัวนี้ไซส์ M ตัวนี้ไซส์ L ครับและตัวนี้ไซส์ W นะตัวใหญ่สุดนะครับ อ่ะ เนี่ย180เซนไอตัว cot ตัวนี้190เซนนะครับทุกคนเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ตอนเรานอนที่บนเต็นท์ jakelah มันจะกว้างกว่านี้อีกนะแต่เนี่ยนอนสบายครับ เนี่ยพลิกตัวครับ พลิกตัว ความ เนี่ย ก็ จะแขนก็จะพอดีเลย นะครับ
สบาย ยืนได้ด้วยนะพี่
เนี่ยน้องแนนก็ยืนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองให้น้องแนนมานอนดู น้องแนนสูง160
ใช่ถ้าผู้หญิงก็แน่นอนว่าตัวเล็กก็เหลือแหละ
อุ้ย
อืม ดิเหลือหมดเลย
โอ้ถ้าน้องแนนคือแบบสบายเลยสำหรับต่อไปนะครับตัวสีเทาตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ L นะตัวนี้จะมีความยาวมากกว่านะครับก็คือ210เซนนะ2เมตร10ถ้าฟุ้งนอนตัวนี้คือสบาย กว้าง70นะแล้วก็ยาว210 2เมตร10นั่นแหละเอ้ยตัวนี้นะครับโอ้โหทุกคน สบายอ่ะ โหถ้าใครสูง180เท่าฟุกอ่ะหรือว่าสูงมากกว่านี้ก็ยังนอนได้นะ เหลือที่ด้านข้าง ดูเหลือเยอะอ่ะ ต่างกันนิดเดียวทำไมดูเหลือเยอะจัง โอ้โห เฮ้ยอันนี้นอนสบายกว่า นะ สบายกว่า แต่ขนาดก็ต่างกัน
อ้าวต้องเปลี่ยนไซส์แล้วมั้ง
ปัญหาคือว่าถ้าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนไซส์ cot นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเต็นท์ด้วยนะให้เต็นท์มัน up ขึ้นมันก็เปลี่ยนหลายอย่าง เพราะเราก็นอนตัวเดิมไปก่อนนะ
อุ้ย
โอ้โหลมมาแล้วฝนจะตกแล้วอ่ะต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับตัวนี้นะตัวสุดท้าย ความยาวเท่ากับ ตัวไซส์ L นะ แต่ตัวไซส์ W ตัวนี้นะครับจะ มีความกว้างถึง80เซนนะ โอ้โห เหลือๆครับทุกคน เหลือๆบอกเลยเหลือๆฮะ ก็ง่ายๆครับยังไงตัวใหญ่ ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งสบายสุดอยู่แล้วแต่ว่า ก็ต้องเลือกตามการใช้งานนะถ้าใครยังไม่ได้ซื้อเต็นท์ ไม่มีทั้งเต็นท์ไม่มีทั้ง cot ก็ยังสามารถตัดสินใจได้นะแต่ถ้าอย่างฟุกกับมีเต็นท์ที่มันโดนจำกัดไซส์อยู่แล้วฟุกก็ต้องใช้ไซส์ M นะครับแต่ว่า ก็บอกตรงๆว่าฟุกใช้ไซส์ M นะถึงนอนแล้วเหมือนจะดูเล็กอะแต่พอไปกางเต็นท์ cot อยู่ข้างบนแล้วอะมันมีความกว้างเพิ่มมากขึ้นนะนอนแล้วก็ไม่ได้อึดอัดอะไรนะ ก็ถือว่านอนสบายเหมือนกันนะแต่ถ้าเอาชัวร์ๆนะครับ กลางๆกันนะ ไซส์ L ก็ผมว่าโอเคนะ ตอนเมื่อกี้ที่นอนนะก็ ให้น้องแนนนอน test แค่ตัวไซส์ M ก็พอนะเพราะว่า คือคนสูง160อะ ไซส์ M ยังเหลือเลยทุกคนเพราะฉะนั้น L กับ W อ่ะมันก็สบายๆอยู่แล้วถูกไหมครับ นะก็ประมาณนี้นะสำหรับ การนอนนะ เรื่องรับน้ำหนักนะครับตัวนี้เขารับน้ำหนักได้ประมาณ150กิโลเดี๋ยวฟุกอยากให้ทุกคนดูนะว่าอย่างตอนนี้ฟุกอ่ะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ68นะหรือว่ากลมๆ70น้องแนนประมาณเท่าไหร่น้องแนน
52
52รวมกัน2คนประมาณ120กิโลพอดีนะครับเดี๋ยวฟุกจะลองนั่งกับน้องแนนให้ดูนะที่ตัวเล็กแล้วกันนะว่ามันรับน้ำหนักได้ประมาณไหนนะว่าใต้ cot มันจะหย่อนหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองนั่งดูทุกคนเนี่ยเป็นไง เนี่ยมันยุบน้อยมากนะยังตึงอยู่เลยนั่งสองคนอ่ะเดี๋ยวนั่งขัดสมาธิเลย เนี่ย ไงบ้างตึงไหม เห็นปะโยกหน่อย เนี่ย ไม่ค่อยขยับเลยนะ เนี่ยเห็นปะ แข็งแรงจริงครับทุกคนก็ประมาณนี้นะ ที่เรามาทดสอบนี่ครับมันเป็นพื้นปูนนะพื้นปูนมันก็มีความเรียบอยู่แล้วนะยังไงมันก็แข็งแรงแต่เวลาเราไปกลางที่ลานกางเต็นท์จริงๆนะครับมันอาจจะ มีพื้นหญ้าพื้นไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย เตียงเนี่ยมันก็อาจจะโค้งได้นิดนึงเพราะพื้นตามลานกางเต็นท์มันไม่ได้เรียบเหมือนพื้นปูนนะครับ ก็บอกไว้ให้ดูก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้ที่เรานั่งให้ดูอ่ะมันเป็นพื้นปูนมันเรียบนะครับ แต่ว่าถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงจริงนอนสบายจริงๆครับ ฟุกกับแนนนอนนะไม่เมื่อยเลยนะไม่ปวดตื่นมาไม่ปวดเมื่อยเลยแล้วฟุกก็เคยลองใช้เตียง cot ที่ราคาประมาณ 2,000 อะไรอย่างนี้ครับก็ มีปัญหาเยอะนะครับ เพราะว่า นอนอยู่บางครั้งมันเด้งหลุดออกมาเองนะครับเวลาพื้นไม่เท่ากันเนี่ย ก็ต้องมาประกอบใหม่นะครับแล้วก็นอนก็ บอกตรงๆว่านอนไม่สบายนะมันมีความยุบที่เยอะนะครับ เพราะเลยพอแต่ว่าพอตัวนี้รู้สึกว่ามันเจ็บแต่จบเขาเรียกว่าเจ็บแต่จบนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวฟุกมา บอกวิธีเก็บนะครับว่า มีขั้นตอนการเก็บหรือเทคนิคการเก็บไงให้เก็บเข้ากระเป๋าได้ง่ายครับ นะครับวิธีการเก็บนะให้ดูกระเป๋าก่อน กระเป๋าอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีซิปรูดข้างๆแบบนี้แล้วก็เป็นรูดแนวตรงอย่างนี้นะครับ เท่านั้นเองนะ เวลาเก็บนะครับให้เราหาด้านที่มันเป็น ไอตัวสีเงินเงินอ่ะ เนี่ยตัวนี้นะครับ ให้เราเอาอุ้งมือนะกดตรงนี้นะครับเนี่ย กดปุ๊บมันจะยุบอะทุกคนเห็นไหมกดให้เรากดไว้ปุ๊บมันจะยุบ เนี่ยมันจะยุบได้ตรงเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเอาอุ้งมือกดลงไปตรงนี้ปุ๊บ บีบ ก็ค่อยๆปล่อยอุ้งมือนี่ อย่างนี้ครับห้ามนะครับห้ามกดทันทีนะมันจะแข็งมากนะแล้วถ้าสมมุติว่าเรามันแข็งเงี้ยแล้วกดลงไปปุ๊บมันอาจจะดีดมาอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะครับให้เอาอุ้งมือกดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นี่นะครับ เท่านี้ โอเค เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรครับ พับครึ่ง นะครับ นี่วิธีแบบยืนเก็บนะ นี่ครับ นี่ถอดมาทีเป็นคู่เลย พับ นี่ แล้วเราก็แยกอันนี้ไว้ก่อนนะ ผ้านะครับฟุกจะพับเอาด้านที่เรานอนเข้าข้างในนะครับก็คือพับครึ่งครึ่งเลย อย่างนี้ครับ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง หมุนมาด้านนี้ฟุกก็จะพับเป็น3ส่วน นี่อย่างนี้ อย่างนี้นี่ครับ พับให้อยู่แนวประมาณนี้ครับ แล้วก็วางรอไว้ก่อน ขาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะเราก็ล็อกตรงนี้เก็บเข้าไปแล้วก็ดึงได้เลย ครับ อ่ะ สำหรับวิธีที่ฟุกเก็บนะครับ ฟุกก็จะเอาตัวผ้าลงไป รองเป็นฐานก่อน ครับ แล้วก็เอาพวกเสานะใส่เข้าไป ปึ๊บ นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะ ไอ้ที่เก็บยากๆครับก็คือตัวขาเนี่ยนะ ให้เราเก็บอย่างนี้นะครับเอาตัวเนี่ยฟุกจะเอาตัว ขามันอะเสียบไว้ ให้อยู่แนวเดียวกันแบบนี้ นี่ เสียบออกด้านข้างนะครับนี่3อันเรียงกันอย่างนี้นะ แล้วก็อีก3อันก็ออกด้านข้างแต่ว่านี่มันจะอยู่แนวนี้อย่างเงี้ยครับ นี่เสียบออกด้านข้าง อันนี้ครับ นี่ครับเสร็จแล้วนี่เก็บง่ายๆเลยนะทุกคนไม่ได้มีอะไรยากนะเสร็จแล้วเราก็เนี่ย สะพายอย่างเงี้ยสายตรงนี้มันปรับระดับได้นะครับ เนี่ยฟุกปรับให้เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ถือ นี่เรียบร้อยครับทุกคน เสร็จแล้วครับกับการเก็บเตียง cot ของ jakelah นะครับ j.cot ตัวนี้นะครับในสมัยนี้นะครับคนที่ใช้เตียง cot ก็จะใช้คู่กับเต็นท์ cot นะฟุกก็มีเต็นท์ cot นะครับของ jakelah มาให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ นี่ เป็น j.cot เต็นท์นะครับ สำหรับ เต็นท์และ cot เวลาเราจะใช้งานเราต้องเลือกให้มัน match กันด้วยนะครับอย่างเต็นท์ตัวนี้ที่เราซื้อมานะ มันจะมีขนาดเขียนอยู่ว่าขนาด190นะครับ ให้เราดูขนาดที่เรานอนว่าเต็นท์ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ เต็นท์ตัวนี้ขนาด190คูณ68เพราะฉะนั้นมันใช้ได้กับ j.cot ขนาดไซส์ M นะครับที่มันขนาดเดียวกัน เวลาเราใช้ที่มันขนาดเดียวกันมันดียังไงทุกคนดูนี่นะ นี่ครับ เราวางนะครับทุกคนมาดูใต้นี้อ่ะดูใต้นี้ ที่ใต้เต็นท์นะครับ มันจะมีช่องให้ใส่อย่างนี้ใส่ที่มุมของ cot นะ นี่เราก็สวมเข้าไป ถ้าเราเลือก cot ที่มันพอดีมันก็จะสามารถสวมเข้าไปได้ นี่ครับอีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นซิปนะ ปึ๊บ เนี่ยครับถ้าเราเลือก cot กับเต็นท์ที่มันขนาดเดียวกันนะ มันก็จะยกที่หนึ่งก็จะไปไหนก็ไปด้วยกัน แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน แล้วก็ทั้งเต็นท์ทั้ง cot น้ำหนัก รวมกันยังไม่ถึง5โลเลยมั้งหรือว่าประมาณ5โลครับเบามากนะ เนี่ย นะครับ เนี่ยยังไงก็ไม่ร่วงนะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันรัดอยู่ นะ นี่ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเราเลือก cot ที่มันพอดีกับเต็นท์อ่ะเวลาฝนตกอ่ะ น้ำมันจะไม่ลงไปกองที่ตัว cot ของเรานะ แต่ถ้าเราใช้ cot ที่ใหญ่เกินเต็นท์อ่ะ เวลาฝนตกเนี้ยอ่ะอย่างเงี้ยทุกคน อ่ะฝนตกสมมตินี้ cot ใหญ่เกิน น้ำก็จะลงมาเข้าไปใต้นี้ปุ๊บน้ำซึมเข้าเต็นท์จบนะ เพราะฉะนั้นการเลือก cot กับเต็นท์ให้ match กันคือสำคัญนะและสำหรับ JakeLah นะครับเขาก็จะมีเต็นท์นะครับที่พอดีกับ cot ทุกตัวที่ฟุกรีวิวให้ดูเมื่อกี้นะก็เลือกซื้อตามที่เรา ดูว่าเราซื้ออะไรก่อน นะถ้าใครมี cot อยู่แล้วก็ไปซื้อเต็นท์ให้ตรงกับ cot ใครมีเต็นท์อยู่แล้วก็ไปซื้อ cot ให้ตรงกับเต็นท์นะครับ สำหรับราคานะครับของไซส์ M นะครับไซส์ L ไซส์ W นะครับราคา cot นะฟุกขึ้นดูตามนี้นะครับนี่คือราคาของแต่ละไซส์นะส่วนสีมันมีหลากหลายมากทุกคนเข้าไปถามร้าน Camp One นะครับเพราะว่าร้าน Camp One เนี่ยคือเป็นตัวแทนที่นำเข้ามาจำหน่ายนะทุกคนเป็นแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ของประเทศเกาหลีนะครับใครสนใจก็ติดต่อที่ได้ร้าน Camp One NR นะจะมี Camp One สาขาหนองแขมแล้วก็แคมป์วันสาขาราชพฤกษ์นะครับแนะนำให้ทุกคนซื้อกับร้านตัวแทนเพราะว่า สินค้าทุกชิ้นเขามีรับประกันให้หมดอะไรตรงไหนหักเขาสามารถเปลี่ยนให้เราได้นะทุกคนเดี๋ยวฟุกจะทิ้งพิกัดตะกร้านะครับที่ซ้าย ล่างของหน้าจอที่เป็นรูปตะกร้านะก็สามารถไปซื้อใน Shopee หรือว่าอะไร ตามที่คนสะดวกอยากใช้โค้ดก็ได้แต่ว่าใน Shopee ราคามันจะสูงกว่านะแต่ถ้าทุกคนทักเข้าไปที่เพจที่ฟุกขึ้นให้นะเดี๋ยวฟุกขึ้นเพจไปให้นะครับของร้านแคมป์วันสาขาราชพฤกษ์และสาขาหนองแขมเนี่ยทุกคนทักเข้าไปหาซื้อก็จะได้ราคาป้ายตามที่ฟุกขึ้นให้ทุกคนดูนะครับทุกคนก็จบไปแล้วครับกับรีวิว cot นะหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะแล้วก็เลือกซื้อ cot ที่เหมาะกับตัวเราเองนะครับ นะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่อง CABINSTAY ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย